สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot Journey นะคะ สวัสดีชาวแค่อยากรู้นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแค่อยากรู้ แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนที่อยู่กันมานานแล้ว หรือใครก็ตามที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้โดยบังเอิญหรือแม้แต่โดนดึงดูดมาด้วยกฎใดๆบนโลกนี้กฎแรงดึงดูด หรืออะไรนะคะอืมโอเค เริ่มต้นเลยดีกว่า ช่องนี้นะคะเป็นการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนะ เราทำการแบ่งวันที่ไว้ในรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะ กดเข้าไปดูได้เลย และคลิปเป็น timeless หากคุณพบเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ แสดงว่าพลังงานของเราสองคนอาจจะตรงกันในช่วงเวลานั้นๆนะจ๊ะ ก็เป็นได้มาเริ่มต้นกันเลย ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของผู้ที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ความเป็นไปได้นะเออเด็กถือถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็เก้าเหรียญหัวกลับนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรสี่ดาบนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมอืมใต้สำรับเป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมคำใบ้กรุบกริบเออช่วงนี้คุณพักความรู้สึก พักอารมณ์ต่างๆนานาเอาไว้ที่ตัวเองนะ ไม่แสดงออกในช่วง สองสาม วันนี้หรือหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็มันมีพลังงานของความเอ่ออาจจะความสุขอาจจะไม่ได้เต็มที่หรืออะไรต่างๆนะ และไพ่เก้าเหรียญก็เป็นไพ่แห่งสถานะคนโสด คนไม่โสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มีไพ่สี่ดาบ หัวกลับออกมาด้วย เหมือนสถานะของคนไม่โสดเลยอะ ที่จะขึ้นมาในวันนี้ นะ คุณอาจจะอยากสละโสดก็เป็นได้นะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า จะเป็นใครหรือ จะมีใครเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้คุณหรือไม่ แต่คุณก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคะ ก็ไม่ได้พักนะ ก็พยายามที่จะลองดูพิจารณาดูอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็มีอัศวินถือดาบออกมาตรงนี้นะคะ ช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดหรือเปล่า ไพ่ดาบออกมาเยอะมากเลย หงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่ายนะคะ ประมาณนี้ อาจจะเป็นช่วงดาวเปลี่ยนด้วยอะไรด้วยหรือเปล่า หรืออาจจะทำงานเยอะนะคะ ไม่ว่าง พักผ่อนน้อยอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะ อืม โอเค มาดูพลังงานของเขาก่อนเลย พลังงานของคนที่คุณมาถามถึง ตอนนี้พลังงานเขาเป็นอย่างไรบ้าง ทุกคนสบายดีไหม อู้ ไพ่บิน <laughs> บินทุกคลิป เดี๋ยวลงไปเก็บนะคะ อืม พลังงานของ คนที่คุณมาถามถึงตอนนี้ Four Pentacles นะคะ สี่เหรียญ แล้วก็แปดถ้วยหัวกลับ มีความยึดติดนึกถึงกับคนที่เขาเดินจากไปนะคะ Strength หัวกลับคนที่เคยสนิทชิดเชื้อกันนี่แหละ เดี๋ยวลงไปเก็บไพ่แป๊บหนึ่ง นี่คือไพ่ที่ร่วงปลิวออกมาไพ่ Death เออ ไพ่ Devil ขอโทษค่ะ Devil มีการยึดติด เอ่อ หวงแหน ความรู้สึกกับคนคนหนึ่งที่เขาอาจจะเดินจากห่างหายไปหันหลังให้ นะคะ คนที่เคยสนิทสนม ต้องมาดูกันอีกทีว่าเป็นคุณหรือเปล่า ไพ่ Devil นะ เขายังรู้สึกหลงไหลคนคนนั้นอยู่ คนคนนี้ยังรู้สึกหลงไหล ยังรู้สึกเหมือนโดนดึงดูด ยังมีอะไรที่แบบผูกพันผูกจิตผูกติดกันอยู่ นะคะ กับคนรักเก่าออกมาอีกแล้ว Six of Cups นะ หกถ้วย นะคะ อืม ถามหน่อยซิว่า หวงแหน นึกถึง ยังกอดเก็บ ความรู้สึกบางอย่าง กับคนที่เขาเดินจากห่างหาย คนที่เคยสนิทนะคะ อืม ไพ่ลอยไปอีกแล้วจ้ะ คือใคร เขาคิดถึงใคร Chariot หัวกลับคนที่ไม่ได้ไปมาหาสู่ ไม่ได้มี energy ที่เดินทางหรือร่วมฝ่าฟันอะไรด้วยกันแล้วนะคะ คนที่เคลียร์คัดชัดเจนกันไปแล้วนะ คนที่เอ่อ move on จากกันไปแล้ว หกดาบ อ่ะ เดี๋ยวขอไปดูไพ่แป๊บหนึ่ง The Sun คนที่เคย คนที่เคยมีความสุขด้วยกันนะคะ อ่ะ อัศวินถือดาบออกมาแล้ว อืม ออกมาอีก ไม่ใช่ออกมาแล้ว คนที่ เคยมีคำพูดอารมณ์ หัว หัว หัวรัดฟัดเหวี่ยงกันไป เขานึกถึงคนคนนี้ นะคะ คนที่เคยเป็นความสุขของเขานะ คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเขา อืม มีความคิด เป็นคน เอ่อ ธาตุไฟได้ราศีเมษได้ เขาคิดถึงคนคนนั้น การแบ่งวันที่ถ้าคุณจะยึดตามศาสตร์ไทยก็ไม่เป็นไรนะคะ หากเรื่องราวหน้าไพ่มันตรงกับคุณ ก็เอาตามที่คุณสะดวกเลย นึกถึงคนเก่าแหละ นะ ถ้าคุณเป็นคนเก่าของเขา เขาก็นึกถึงแหละ โอเค เก็บชุดนี้ก่อน แล้วคนคนนี้ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย ถ้าเขาคิดถึงคนเก่า ยังมีความนึกถึง ยังมีแรงดึงดูดอยู่ เขารู้สึกอย่างไร กับคนเก่าของเขาคะ ถ้าคุณเป็นคนเก่าของเขาก็ใช่นะคะ ดูต่อได้ คิดถึงถึงคนเก่า รู้สึกอย่างไร The World นะคะ นึกถึงความสุขสมบูรณ์ เคยอยู่ด้วยกันแล้ว อยู่ในโลกเดียวกันแล้วมันแบบ เออ แลดูก็โอเคนะ พลังงานดีที่แบบว่าช่วยเหลือกันหรืออะไรเงี้ย The World เป็นความสุขสมบูรณ์ แล้วก็ราชินีถือเหรียญนะคะ อืม รู้สึกอย่างไร จริงๆคนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณน่ะ อาจจะไม่ได้ยึดถือเขาหรือสนใจเขาอีกต่อไปแล้วอ่ะ อืม The Star เขารู้สึกว่าคุณโดดเด่นมากเลยนะ โดดเด่นและเป็นคนที่สามารถเยียวยา healing ผู้อื่นได้นะคะ คุณได้เยียวยาอะไรบางอย่างในตัวคุณไปได้ไกลมากๆแล้วนะ และ energy คุณก็ดี เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะแบบ อืม มีพลังงานที่ดีมากยิ่งขึ้น มีความสุขมากยิ่งขึ้น นะคะ อืม แล้วก็มีไพ่สิบดาบหัวกลับใต้สำรับนะ เขารู้สึกว่า เออ หรือว่าเรื่องราวต่างๆมันเริ่ม เอ่อ คลี่คลาย ความเจ็บปวดเสียใจมันเริ่มคลี่คลายตามกาลเวลาแล้วก็เป็นได้ เอ่อ ได้เยียวยากันไประดับหนึ่ง ถึงขั้นสุดและสมบูรณ์กันไปแล้วก็เป็นได้ นี่คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ และความคิดที่เขามีต่อคุณคืออะไร เขาคิดกับคุณอย่างไร โอเค หกไม้นะคะ คุณอาจจะมีการประสบความสำเร็จเรื่องงาน คุณ เขาอาจจะเห็นว่าคุณแบบ ได้สำเร็จกันกับเรื่องการงานบางอย่าง นะ Two of Pentacles นะคะ เขารู้สึกว่าคุณอาจจะมีการหมุนเวียนเรื่องการเงินการทองดีขึ้น ชีวิต flow ขึ้น Energy พลังงานคุณดีขึ้นนะ ไพ่สองเหรียญ แล้วก็มีไพ่สองไม้ก็ออกมานะคะ เขาคิดว่าคุณคงแบบว่าอาจจะไปในชีวิตข้างหน้าแล้วมีแผน มีแผนในชีวิตมองไปข้างหน้านะคะ อืม แล้วก็มีไพ่ เก้าถ้วยหัวกลับเขารู้สึกว่าไม่สมหวัง เขาคิดว่าเออเขาคงไม่สมหวังไปต่อไม่ได้หรือเออกับคุณไม่น่าจะสุขสมหวังกันอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม คนคนนี้แอบมีความคาดหวังลึกๆเหมือนกันนะ ที่จะวนเวียน กลับมาในอนาคตนะคะ แล้วเขาจะมี action อะไรไหม เขาจะมี action อะไรไหมกับคุณ เพราะมันมีไพ่หกถ้วยเราจะต้องถามถึงคุณก่อนแหละ อ่ะ ทั้งๆที่แค่อยากรู้ส่องเขานะ <laughs> แต่พลังงานคุณขึ้นเราก็เลยเปิดให้แล้วกันเนาะ อ่ะ เขาจะมี reaction อะไรกับคุณไหม High Priestess หัวกลับ Justice หัวกลับนะคะ อืม มันมีบางอย่างที่เขารู้สึกในใจลึกๆ รู้ดีอยู่แก่ใจลึกๆว่าที่ผ่านมามันไม่ยุติธรรมเนาะ มันมีบางอย่างไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น มันไม่ถูกต้องนะคะ เขาพยายามที่จะหาวิธี วิธีและวิถีทางที่จะแก้ไขมันนะ เอ่อ พยายามแบบ ลองดูพยายามหาวิธีต่างๆนะ อยากจะแก้ไขเรื่องราวในอดีต สิ่งที่เขารู้ดีอยู่แก่ใจว่าเขาทำอะไรลงไป นะคะ อืม แล้วก็มีไพ่แปดดาบนะ รู้สึกพลังงาน เอเนจี เขาค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไม่อึดอัดมากมายแล้วกับเรื่องในอดีตนะคะ จะมี action อะไรไหม มี action นะ ไพ่ Magician Magician ขึ้น อาจจะมี action อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ขอไพ่ขยาย The Magician หน่อยค่ะ ขอไพ่ขยาย The Magician หน่อยค่ะ จะ action อะไรล่ะ อัศวินถือไม้อาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาจากเขาก็เป็นได้นะคะ อัศวินถือไม้ นะ อืม ไม่มีช่วงเวลาขึ้นเลย อ่ะ เรามาดูพลังงานของเขานิดนึง ตอนนี้เขาเขาอยู่ในสถานะใด ตอนนี้ตัวเขาอะ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย เขาอยู่ในสถานะใดคะ โสดหรือไม่โสดจ๊ะ สี่ไม้หัวกลับ The Hierophant อืม มีการ commitment กับคนบางคนไปนะ แล้วก็สังคมรับรู้ ผู้คนรอบข้างรับรู้ มีการเป่าประกาศไปแล้วนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ไป น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ดูจากลักษณะจากหน้าไพ่แล้วนะคะ แล้วก็มี Page of Cups นะคะ อืม เอ่อ อาจจะได้ เปิดเผยสถานะกับใครคนหนึ่งไป ไปแล้ว เริ่มต้นไปแล้ว นะคะ ก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันจะมั่นคงหรือเปล่า แต่ว่าสังคมรับรู้ ครอบครัวรับรู้ เพื่อนรับรู้ เปิดตัวในโซเชียลกันไปแล้วนะ ว่ามีสถานะ กันกับคนคนนั้น บุคคลที่สาม แล้วมาดูความสัมพันธ์ของเขากับคนของเขานิดนึงค่ะ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะ ความสัมพันธ์ของเขากับคนของเขา สามถ้วยหัวกลับ แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ เก้าเหรียญหัวกลับ ราชินีถือดาบหัวกลับนะ ความสัมพันธ์ของเขาและคนของเขาตอนนี้นะ เรามองว่านะคะ มันยังไม่จบนะ Death หัวกลับออกมานะคะ มันยังอยู่ในความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนเก่าคนคุ้นเคยนะคะ กลับมาเอ่ออยู่ในความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้สถานะเขาไม่โสดและก็ยังอยู่ด้วยกันนะ พยายามลดละความรู้สึกอารมณ์คำพูดที่มันโบ๊ะบะโชะชะลง สถานะความสัมพันธ์ของเขาสองคนตอนนี้ก็พยายามประคับประคองนะคะ ประคับประคองให้อยู่ในเอ่อในสิ่งที่มันควรจะเป็น พยายามไม่ใส่อารมณ์ ไม่มีอารมณ์ ไม่ทะเลาะกัน นะ แล้วเขารู้สึกกับคนของเขาอย่างไร The Sun ออกมานะจ๊ะ ก็มีความสุขดีนะ อืม แล้วก็เออก็อย่างว่าแหละในความสุข มันก็ยังมีแบบบางอย่างบางสิ่งที่การพูดคุยสื่อสารกัน มันก็อาจจะมีความฉุนเฉียวบ้าง มีอารมณ์บ้างอะไรบ้าง แต่ว่ายังอยู่ในมวลพลังงานของโอเคความสุขอยู่อะเนาะ แล้วก็ไพ่สามไม้แต่ไม่แน่ใจว่าว่าในอนาคตมันจะเป็นอย่างไร เหมือนตอนนี้เขาพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดอะค่ะ อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะ อยู่กับสิ่งที่เป็นให้มากที่สุด พยายามที่จะมีความสุขให้มากที่สุด Seven of Pentacles นะคะ มีการแบบว่า เอ่อ รอคอยผลที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเขา อาจจะมีการทะเลาะกันงอนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะแบบว่าพยายามประคองกันไป นะ คนคนนี้ เขาคิดจะทำอย่างไรต่อกับคนของเขาคะ ขอดูแนวโน้มแล้วกันเนาะ แนวโน้มของเขาและคนของเขาค่ะ บุคคลที่สาม อืม Seven of Swords พยายามที่จะไม่ทำอะไรปิดบังซ่อนเร้นลับหลังนะ แล้วก็ Five of Wands นะคะ เพราะว่าไม่อยากทะเลาะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเรื่องนี้มาเยอะมากๆ ก็เลยพยายามไม่ทำนะคะ แล้วก็ราชาถือถ้วย แล้วก็ตัวเขาเองนะ อาจจะ ไม่แสดงความรู้สึกอะไรมากอะค่ะ อืม อาจจะมีการไม่แสดงความรู้สึกอะไรกันมากมาย แล้วก็เนี่ย เอ้า ราชาถือถ้วยกับราชินีถือถ้วย แล้วก็มีไพ่ร่วงไปสองใบ ไพ่ที่บินออกไปนะคะ เป็นไพ่หนึ่งไม้ แล้วก็ไพ่แปดดาบ มีการอึดอัดบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างเขาสองคน มีพลังงานที่อึดอัดในการสื่อสาร ในการพูดคุย ในการปรึกษาหารือกันเนี่ย มันมีไพ่ราชาและราชินีถือถ้วยออกมาเป็นคู่เลยนะ เป็นไปได้เขาอาจจะมีการทะเลาะกันหรือมีพลังงานที่อึดอัดแล้วเบรกความสัมพันธ์หรือหยุดนิ่งกันนะคะ อืม อาจจะตึกตรองสถานการณ์และความสัมพันธ์ของเขาบางอย่าง ไพ่สองถ้วยใต้สำรับเป็นอิทธิพลใต้สำรับก็หัวกลับ แล้วก็มีไพ่เอ่อ เก้าดาบหัวกลับ มันเหมือนไปเอ่อพยายามที่จะ เคลียร์คัดชัดเจนกันระหว่างสองคน แล้วบางอย่างมันไม่ลงตัวก็เลยนิ่งนะคะ ไม่แสดงความรู้สึกไพ่คู่ออกมาหัวกลับนะ แต่ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะ เรามองว่าอาจจะมีการเบรก เบรกอะไรบางอย่าง พักอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะ แนวโน้มของเขานะคะ ในเมื่อเราอาจจะแบบ attitude ไม่ไม่ตรงกันบางอย่าง ก็ลองนิ่งลองพิจารณากันดูไหม อืม ไพ่ออกมา Six of Cups อาจจะมีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคนรักเก่าได้นะ ของฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ไพ่บินออกมาเลย ก็เลยทำให้ไม่เข้าใจกันนะ อืม อาจจะต้อง ตึกตรองทบทวนความสัมพันธ์กันอีกครั้ง ความสัมพันธ์ของเขาและคนของเขาประมาณนี้ อัศวินถือเหรียญหัวกลับ เหมือนมีความลังเลไม่มั่นใจอะไรบางอย่าง เหมือนมีความไม่มั่นคงในความรู้สึกอะ ในความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคน มีประเด็นเรื่องคนรักเก่าเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ สองคนนี้เขาจะไปต่อในความสัมพันธ์กันไหม อืม ห้าถ้วยมันมีเรื่องเสียใจเกิดขึ้นอะ แล้วก็มีไพ่ Lovers อาจจะมีเรื่องความรักที่มันมันมีบางอย่างที่มันเกิดขึ้น อาจจะมีการรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือคนของคนของเขาเขาสองคนอาจจะมีการระแวงกันเกิดขึ้นนะ อืม Seven of Cups เจ็ดถ้วยก็ออกมาเนี่ย เหมือนมันมีตัวเลือก มีทางเลือกเข้ามานะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ อีกคนหนึ่งอาจจะไปรับรู้ว่า เฮ้ย คนของเขาเนี่ย คนของเนี่ย ต่างคนต่างไปมีใครในใจหรือมีทางเลือกหรือเปล่า ก็เลยทำให้เกิดประเด็นความเสียใจขึ้นมานะคะ อืม มีประเด็นเรื่องรักทางเลือก คนเข้ามาให้เลือก มีคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ของเขาสองคนน่ะ แล้วก็เดวิลนะคะ มันมีบางอย่างที่จะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอาจจะไปเผชิญบางอย่างที่เขาเคยกระทำกับคนอื่น แล้วมาเจอในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เป็นได้ เพราะมีไพ่เดวิลเป็นอิทธิพลใต้สำรับนะคะ และก็ไพ่อัศวินถือถ้วยก็ออกมานะ ตอนนี้อาจจะรอจังหวะง้องอนกันอยู่นะคะ รอจังหวะที่จะง้อหรือปรับความเข้าใจกันอยู่นะ อ่ะบทสรุป อ่ะคนของเขารู้สึกอย่างไรกับเขาดีกว่า คนของเขารู้สึกอย่างไรกับเขา King of Swords เขารู้สึกว่าคนของคุณหัวร้อนใจร้อนนะ ตัดสินใจอะไรไว อืม ขี้โมโหอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีไพ่เจ็ดเหรียญเขาก็รออยู่ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะ คนของเขารออยู่ว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะไปในทิศทางไหน ผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไร แล้วก็มีไพ่ The Moon นะคะ รอความชัดเจน เคลียร์คัทชัดเจนอะไรบางอย่างอยู่ อยากให้มันชัดเจนมากกว่านี้นะ แล้วก็มีไพ่ Judgment หัวกลับนะคะ อืม ไพ่ Judgment หัวกลับ แล้วก็มีไพ่ เอ่อ สี่ถ้วย อยากย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาที่ไม่มีความเบื่อหน่ายหรือทะเลาะเบาะแว้งกันในความสัมพันธ์ ถ้าย้อนเวลาได้อยากย้อน นี่คือความรู้สึกของคนบุคคลที่สามที่มีต่อคนของคุณที่คุณมาถามถึงนะคะ อ่ะ ประเด็นปัญหาเนี่ย ประเด็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของคนรักเก่าได้ ความไม่เข้าใจกัน ความระหวาดระแวงเนี่ย มันจะจบลงไหม หนึ่งเหรียญ ราชาถือไม้ จริงๆก็ อาจจะมีการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คิดที่ทำมันจะดีหรือเปล่า แต่ต้องลงทุนลงแรงหนักมากๆเลย ลองพยายาม ต้องพยายามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันถึงจะจบลงปัญหาของเขาสองคนน่ะ แล้วก็มีไพ่เดธหัวกลับ มันยังไม่จบค่ะ มันยังไปต่อ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือความสัมพันธ์ไปต่อกันทั้งคู่นะ จึงไปต่อทั้งๆที่มีประเด็นปัญหา ยังคิดไม่ออกหรอกว่าจะทำอย่างไร แต่อาจจะต้องลงทุนลงแรงกันอีกสักครั้งหนึ่งแบบหนักๆ พยายามที่จะกลับมาให้ไม่ละหวาดระแวงกันไปนะคะ เหมือนความรักมัน เบาบางจืดจางลงอ่ะ มันน้อยลง น้ำในถ้วยมีการรั่วไหล นะคะ เพราะมันมาสองถ้วยหัวกลับ อาจจะมีการทะเลาะกันไปแล้วเสียใจกันอยู่นะ พยายามที่จะลืมเรื่องราวต่างๆ แต่มันก็ยังไม่จบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก การทะเลาะเบาะแว้งกัน การเจ็บปวดเสียใจ และนี่คือไพ่ที่บินออกมาทั้งหมด สาม ใบทีเดียวเลยนะคะ มีไพ่เดวิลออกมาอีกแล้ว แล้วก็ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ Nine of Cups เขาคาดหวังความสัมพันธ์ของเขาว่าจะไปต่อได้ มีการ คำมั่นสัญญาว่าจะมั่นคงต่อกันนะคะ แล้วก็เลิกที่จะแบบ ไปหลงไหลหรือไปติดพันหรือไปอะไรกับคนอื่น พยายามที่จะ รอ รอให้มีคำมั่นสัญญาจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มันยังไม่จบ มันยังไปต่อนะ ปัญหาของเขาและความสัมพันธ์ของเขายังคงไปต่ออยู่ อ่ะ เรามาดูซิสถานการณ์ที่เขาคนนี้จะได้พบได้เจอมีอะไรบ้าง คนที่คุณมาถามถึงอะนะคะ สถาน สถานการณ์ที่กำลังจะเข้ามา หรือสิ่งที่เขาจะได้เจออะไรประมาณนี้ มีอะไรบ้าง ฮันนีมูน อ่ะ ทะเลาะกันแล้วอาจจะชวนกันไปแบบ เออ ประสานรอยร้าวนะคะ เติมความหวานกันก็เป็นได้ ไปเที่ยวไปดื่ม ไปแบบสวีทกัน มูฟวิ่งนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ หลังจากที่ไปเคลียร์ไปเที่ยวไปไปไปเติมน้ำผึ้ง เขาเรียกดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์หรือไปเติมหวานกันไปแล้ว ถ้าเคลียร์ได้นะคะ ถ้าเคลียร์ได้ก็ดี แต่ถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็อาจจะมีการแบบว่า เอ่อ พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง move กันย้ายว่าสรุปจะยังไงจะยังอยู่ด้วยกันไหม หรือจะแยกกันอยู่ หรือจะย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าผลที่ออกมาหลังจากที่พากันไป เคลียร์ใจ เคลียร์จิตเคลียร์ใจกันไปเที่ยวกัน commitment อะถ้าสำหรับบางสถานการณ์บางคนบางผู้บางคนก็อาจจะยังคงอยู่ในสถานการณ์ในสถานะกันต่อไปนะคะ ถ้าเคลียร์กันจบเคลียร์กันได้เข้าใจกันดีอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเขาสองคนอาจจะต้องแบบดูแลเรื่องความรู้สึกทางด้านหัวใจสุขภาพจิตสุขภาพใจกันนิดนึงหลังจากการทะเลาะต่างๆมันมีคนหนึ่งคนที่หลงไหลได้ปลื้มอีกฝ่ายหนักมากเหมือนโดนโดนต้องมนและมีอีกคนหนึ่งที่เป็น narcissistic นะคะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลในความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนและนี่คือคลิปเอ่อแค่อยากรู้เป็นการส่องแบบเบาๆกรุบกริบกรุบกริบนะไม่อยากส่องเยอะไม่อยากแบบแค่อยากรู้เยอะเพราะว่าพลังงานเหมือนจะวนๆเวียนๆนะคะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในระหว่างเขาและคนของเขาโอเคไหมเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสบายดีแล้วก็แฮปปี้ในวันหยุดยาวนี้นะคะแล้วก็พักผ่อนเยอะๆเตรียมแรงเตรียมใจเอาไว้ต่อสู้งานกันต่อนะคะหลังวันหยุดยาวโอเคนะคะเพื่อนๆขอให้สุขสมหวังในความรักการงานการเงินแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยว่างก็สวดมนต์หากคุณเป็นชาวพุทธนะคะนั่งสมาธิเพื่อที่จะมีสมาธิสติปัญญาในการใช้ชีวิตทั้งทางโลกและทางและทางธรรมโอเคเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนขอตัวก่อนอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย